infp ถึงใจดีแต่ว่ายังรู้สึกโดดเดี่ยว ผมเชื่อเลยว่าเพื่อนๆ infp หลายคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้กันน่ะ จะมีความรู้สึกว่าทำไมในบางครั้งอ่ะเราถึงรู้สึกโดดเดี่ยวมากๆภายในจิตใจของเรา ต้องบอกนะว่า infp เป็นคนที่ใจดีมากๆ แต่ในหลายครั้งคน infp ก็จะรู้สึกว่าคนอื่นอ่ะไม่เห็นค่าหรือไม่เข้าใจในความที่เขาเป็นตัวเขาสักเท่าไหร่ ทั้งที่ infp เป็นคนที่แคร์คนอื่นอย่างสุดใจ แต่ลึกๆกลับรู้สึกว่าเหมือนอยู่คนเดียวบนโลกใบนี้ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันเกี่ยวกับหัวข้อเรื่องนี้นะครับผม เอาจริงๆนะ ถ้าสรุปสั้นๆเลยนะ จากทุกๆอย่างนะก็คือ infp อ่ะเขาเป็นคนที่เข้าใจคนอื่นได้ลึก แต่คนอื่นอ่ะจะเข้าใจเขาได้ยาก เพราะธรรมชาติของ infp อ่ะก็คือเขาเป็นคนที่ใจดีแบบเงียบๆ ด้วยฟังก์ชันของ เอฟ เอฟ ไอ อ่ะจะทำให้ infp อ่ะไม่ค่อยกล้าที่จะแสดงออกอย่างชัดเจนเท่าไหร่ว่าตัวเองต้องการอะไร ตัวเองอยากที่จะทำอะไร หรือว่าตัวเองคิดเห็นอย่างไร เขาจะไม่ค่อยพูดให้คนอื่นเห็น คือ ตัวเขาอ่ะรู้นะว่าเขาต้องการอะไร เขาอยากทำอะไร แต่เขาจะไม่พูดสิ่งที่เขาต้องการให้คนอื่นอ่ะได้ยิน ด้วยความที่ infp อ่ะเขามีฟังก์ชันที่สองเป็นเป็น เอ็น อี ใช่ไหม มันเลยทำให้ infp อ่ะเขาเป็นคนที่จินตนาการลึก แล้วก็สิ่งนี้มันเลยทำให้ infp อ่ะเขามีโลกภายในของตัวเองอ่ะที่ค่อนข้างที่จะซับซ้อนมากๆ แล้วผมต้องบอกว่าคนที่เป็น infp อ่ะคือพอเขาแบบมีความใจดีแบบเงียบๆก็คือในบางครั้งเขาจะทำนู่นทำนี่ให้คนอื่น แต่เขาจะไม่ค่อยพูดออกสักเท่าไหร่บวกกับจินตนาการที่เขามีความจินตนาการที่ค่อนข้างลึกมากๆอ่ะ มันเลยทำให้คน infp อ่ะเขาเป็นคนที่เป็น giver มากกว่า taker หรือในบางครั้งเขาก็จะให้มากกว่าในสิ่งที่เขาพูดออกไป มันเลยทำให้คนอื่นอ่ะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะในส่วนลึกของ infp คนนั้นอ่ะเขาต้องการอะไรตอบกลับกันแน่ สมมติ infp คนหนึ่งทำนู่นทำนี่ให้อีกคนอ่ะ บางครั้งอ่ะลึกๆนะ infp เขาต้องการบางอย่างกลับเหมือนกัน เพียงแต่ infp เขาจะไม่พูด แล้วคนอื่นก็จะไม่รู้ พอเป็นอย่างนี้มันเลยทำให้คนที่เป็น infp อ่ะเขาจะ sensitive มากๆ แต่เขาจะไม่ค่อยชอบขอความช่วยเหลือจากคนอื่นสักเท่าไหร่ และมันทำให้ infp คนคนนี้เขาเก็บความรู้สึกทุกๆอย่างไว้คนเดียว และไม่บอกให้ใครรู้ว่าลึกๆแล้วเขาคิดอะไรกันแน่ แล้วด้วยสิ่งที่ผมเล่ามาทั้งหมดเนี่ย มันเลยทำให้คน infp อ่ะรู้สึกว่าเขาโดดเดี่ยวแบบอธิบายไม่ออก แล้วนี่ก็คือแบบสูตรสั้นๆของคน infp ว่าทำไมลึกๆแล้วเขาเป็นคนที่รู้สึกโดดเดี่ยว ถึงแม้ว่าเราจะเห็นว่าเขาเป็นคนที่ใจดีก็ตาม แต่เดี๋ยวเรามาดูเนื้อหาในเชิงลึกของเรื่องนี้กันดีกว่า เอ่อเพื่อนๆรู้อะไรไหมว่า infp อ่ะนิยามเขาคือผู้ให้ที่เก็บงำ หรือถ้าจะให้พูดในอีกความหมายหนึ่งก็คือเป็นคนที่ติดทองหลังพระก็ได้ ด้วยความที่ฟังก์ชันหลักของ INFP ก็คือ เอฟ ไอ อ่ะ ตัว เอฟ ไอ อ่ะมันจะทำให้ INFP อ่ะเขาจะมีหลักคุณธรรมและความรักในแบบของตัวเอง เขารู้ว่าตัวเองต้องการอะไร เขารู้ว่าสิ่งที่เขาคิดคืออะไร และเขามีความเชื่อในแบบของเขาเอง แต่เขาจะไม่ค่อยพูดในสิ่งที่เขาคิด หรือไม่ค่อยพูดในสิ่งที่เขาอยากทำให้คนอื่นได้ฟังสักเท่าไหร่ และความรู้สึกของคน INFP อ่ะมันก็จะถูกเก็บไว้ข้างในโดยที่จะไม่ค่อยแสดงออกมาให้คนรอบตัวเขาอ่ะรู้เท่าไหร่ว่าจริงแล้วอ่ะคน INFP อ่ะอยากที่จะทำอะไรหรือว่าต้องการอะไรกันแน่ มันเลยทำให้บางครั้งอ่ะคนรอบตัวเขาอ่ะจะไม่รู้เลยว่า INFP คนนี้เนี่ยเขารู้สึกเศร้า หรือเขารู้สึกเหงา หรือเขารู้สึกอยากได้กำลังใจ เพราะว่า INFP เขาไม่พูดไง คนอื่นก็จะไม่รู้ว่า INFP เขารู้สึกยังไง คือจริงๆอะถามว่ามันมีไหมคนที่เขาเข้าใจเราโดยที่เราไม่ต้องพูดอะไรเลย มันมีเพียงแต่ว่ามันไม่ใช่ทุกคนไงที่เขาจะรู้เว้ยว่าเฮ้ยเราต้องการอะไร เข้าใจไหมครับคือมันไม่ใช่ทุกคนที่จะรู้เลยเว้ยว่าแบบเราอยากได้อะไรเราต้องการอะไรโดยที่เราไม่ได้พูดออกมา มันมีแค่บางคนอะเอาจริงๆอะไม่ใช่แค่บางคนน้อยมากๆเลยที่แบบจะรู้ได้เลยว่าเฮ้ยเราต้องการอะไรกันแน่โดยที่เราไม่ต้องพูดอะไรมาก มันเลยทำให้คน INFP อะ รู้สึกว่าอยากให้คนอะเข้าใจเขาโดยที่เขาไม่ต้องพูดอะไร แต่เอาจริงอะ ถามว่าอย่างที่ผมบอกไปมันมีน้อยมากเลย มันมีน้อยมากเลย ใครละคนที่ เราจะเข้าใจในสิ่งที่เขาเป็นเขาอะโดยที่เขาไม่ต้องพูดอะไร อาจจะมีพูดบ้างนิดหน่อย เพื่อที่จะให้คนอะพอเข้าใจเราในเชิงลึกมากขึ้นนะ แต่ผมเข้าใจโดยธรรมชาติของคน INFP อ่ะเขาเป็นคนที่แบบไม่ค่อยอยากพูดอะไร หรือไม่ค่อยอยากที่จะแสดงความรู้สึกของตัวเองออกมาให้คนอื่นได้เห็นสักเท่าไหร่ มันเลยนำไปสู่ประเด็นที่สองเลยก็คือ การรับรู้ที่อ่อนไหวต่อคนอื่นแต่ไม่กล้าเปิดใจ INFP มีความเข้าใจและเห็นอกเห็นใจคนอื่นสูงมากๆ ถ้าถามว่าไทป์ไหนที่มีความเป็น empathy สูงนะ ถ้า ลองจาก INFJ นะ ผมให้เลย INFP เพอๆนะ อาจจะเท่าๆกันด้วยซ้ำคือ INFP อ่ะ ในสายตาคนอื่นนะเขาจะเป็นแบบนางฟ้าเป็นแบบพ่อพระที่มีความคล้าย INFJ แล้วก็มีความเข้าใจคนอื่นมากๆ แบบคนอื่นไม่ต้องพูดอะไรมาก INFP ก็เข้าใจแล้วก็มีความเห็นอกเห็นใจคนอื่นสูงมากๆ แต่เพื่อนๆรู้อะไรไหมครับ ลึกๆของคน INFP อ่ะเขารู้สึกว่าเขาไม่มั่นใจว่าคนอื่นอ่ะจะรับความเปราะบางของคน INFP ได้มากแค่ไหน อารมณ์คล้ายๆว่า INFP รู้สึกว่าฉันน่ะรับฟังคุณได้เสมอ แต่ฉันไม่มั่นใจว่าคุณจะรับฟังฉันได้ไหม และนี่ก็คือเป็นส่วนลึกของคน INFP ที่ในบางครั้งเขาจะเก็บความเครียด ความเศร้า ความเหงา หรือความที่รู้สึกว่าคนอื่นอ่ะไม่เข้าใจเขาไว้ที่ตัวเขาเอง แล้วเขาก็จะไม่ค่อยพูดออกไปสักเท่าไหร่ และข้อที่สามเลยก็คือ INFP อ่ะเขามีโลกจินตนาการลึกจนคนอื่นอ่ะอาจจะเข้าไม่ถึง ด้วยฟังก์ชันของ เอ็น อี ที่ INFP เขามีอ่ะ ซึ่งเป็นฟังก์ชันรองใช่ไหม มันทำให้คน INFP อ่ะมีโลกภายในที่ซับซ้อน เพราะเขาชอบวิเคราะห์ความรู้สึกในหลายๆมิติ เขาชอบมักตั้งคำถามกับตัวเองว่า อย่างเช่นนะ ทำไมฉันไม่เหมือนคนอื่น หรือทำไมฉันให้เขาเต็มที่แต่เขากลับหายไป เพราะเอาจริงอ่ะลึกๆของคน INFP อ่ะเวลาเขาทำอะไรให้อีกคนนึงก็ตามอ่ะ เขา อาจจะต้องการบางสิ่งบางอย่างกลับมาเช่นกัน เพียงแต่คน INFP เขาจะไม่พูดเท่าไหร่อย่างที่ผมบอกไปข้างต้นเลยคือ เขาจะไม่พูดความต้องการของตัวเอง จะไม่พูดว่าตัวเองต้องการอะไร อยากได้อะไร แต่เขาก็อยากให้อีกคนอ่ะเข้าใจในสิ่งที่เขาอยากได้ <laughs> เข้าใจใช่ไหมแพทมันจะมีความขัดแย้ง ขัดแย้งก็คือเราไม่พูด แต่อยากให้อีกคนเข้าใจเรา อย่างนี้เลย แล้ว INFP เขาก็จะรู้สึกว่าฉันอยู่กับความรู้สึกของตัวเองมากจนบางทีก็ลืมเชื่อมกับโลกภายนอก เพราะว่า INFP เป็นอีก type หนึ่งที่ connect หรือว่าเชื่อมต่อกับโลกภายในของตัวเองมากๆเลย ด้วยการที่ INFP อ่ะเขามีฟังก์ชันหลักใช่ไหมที่เป็นฟังก์ชัน เอฟ ไอ มันเลยทำให้ INFP อ่ะเขามักที่จะเชื่อมต่อกับโลกของตัวเองมากๆ แต่ในขณะเดียวกันอ่ะเขาก็จะหลงลืมโลกภายนอกที่อยู่รอบๆเขาก็เป็นไปได้ และข้อสี่เลยก็คือมันคือแรงบันดาลใจ ที่ต้องสู้กับความโดดเดี่ยว INFP มักมีแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ เขาอยากที่จะเปลี่ยนโลกใบนี้ อยากที่จะช่วยเหลือผู้คนซึ่งมีความคล้าย INFJ มากๆ แต่เขายังขาดคนที่เข้าใจและสนับสนุนในแบบที่เขาเป็นจริงๆ เพราะเพราะผมต้องบอกเลยนะว่าลึกๆแล้วอ่ะ คน INFP อ่ะเขาแค่ต้องการใครสักคนที่เข้าใจในส่วนลึกในสิ่งที่เขาเป็นเขาแค่นั้นเอง และเข้าใจเขาโดยที่เขาไม่ต้องพูดอะไรมาก INFP เขารู้สึกว่าฉันไม่ต้องการแค่ใครก็ได้ ฉันต้องการคนที่เข้าใจจริงๆ แต่คนที่จะเข้าใจเขาจริงๆอ่ะ มันไม่ใช่ใครก็ได้ไงเพื่อนๆ มันอาจจะเป็นแค่ใครบางคนที่เข้าใจในความที่ INFP เขาเป็น INFP โดยที่ไม่ต้องพูดอะไรมาก แต่ก็อย่างที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับว่ามันไม่ใช่ทุกคนอ่ะที่จะเข้าใจเราโดยที่เราไม่ต้องพูดอะไร มันก็จะมีความเหลื่อมๆหรือว่าความขัดแย้งกันอยู่ ดังนั้นทางออกของคน INFP ก็คือ อย่างแรกเลยฝึกพูดออกมาอย่างตรงไปตรงมา จาก เอฟ ไอ กลายเป็น ที อี ก็คือถามตัวเองว่าตอนนี้ฉันต้องการอะไร แล้วก็ลองพูดหรือว่าลองระบายให้กับเพื่อนสนิทของเราหรือว่าคนที่เราสนิทอ่ะอย่างตรงไปตรงมาว่าฉันต้องการอย่างนี้นะฉันอยากได้อย่างนั้นนะฉันแบบรู้สึกอย่างนั้นนะก็แบบบอกคนที่เราสนิทอ่ะให้เขาฟังไปเลยว่าเราต้องการอะไรกันแน่เพราะผมเชื่อว่าถ้าเป็นเพื่อนสนิทเราแล้วอ่ะเขาเข้าใจเราอยู่แล้วโดยที่บางครั้งเราอาจจะไม่ต้องพูดเยอะแต่ก็พูดนิดหนึ่งอืมอย่างที่สองก็คือ อาจจะหาคนหรือว่าชุมชนหรือว่า community อ่ะที่มีความลึกเท่าๆกัน อย่างเช่นผมเชื่อว่าคน INFP อ่ะเขาไม่ได้เหมาะกับมีเพื่อนเยอะอยู่แล้วอ่ะอาจจะหาเพื่อนแค่ประมาณคนสองคนอ่ะที่เขาเข้าใจแล้วก็สามารถเจาะลึกในความรู้สึกของเราได้อ่ะอย่างเช่นอาจจะหากลุ่ม mbti ที่เป็นคน infj ที่เข้าใจในเชิงลึกของคนอื่นเหมือนกัน หรือว่าหาคนที่แบบอาจจะ extrovert หน่อยอย่างเช่น infj ที่ก็เข้าใจคนอื่นเหมือนกันแต่ในขณะเดียวกันเขาก็สามารถที่จะพาเราออกไปสู่โลกภายนอกได้ แล้วก็อย่างสุดท้ายเลยที่ผมต้องบอกเพื่อนๆ INFP ทั้งหลายก็คือ ไม่ต้องเป็นผู้ให้ตลอดเวลา คอยย้ำเตือนตัวเองว่าเราเองก็มีสิทธิ์ที่จะขอได้เหมือนกัน และก็ยอมรับว่าการที่เราอะโดดเดี่ยวอะมันไม่ได้แปลว่าเราจะอ่อนแอเสมอไปนะครับผม ก็อันนี้เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากที่จะบอกเพื่อนๆ INFP มากเลยก็คือ ไม่ว่าเราจะเป็นคนยังไง สุดท้ายแล้วเราต้องเรียนรู้ในการที่เราเป็นเราและในบางครั้งเราอาจจะลองพูด ในสิ่งที่เรารู้สึกอะ หรือต้องการอะให้คนอื่นฟังนิดหน่อย และผมเชื่อว่า ถ้าคนที่เขาจะเข้าใจเราจริงๆอะ เราอาจจะพูดแค่นิดเดียวเขาสามารถเข้าใจเราได้เลยแต่ถ้าเราไม่พูดอะไรเลยแล้วเราจะให้คนอื่นมาเข้าใจอ่ะในบางครั้งอ่ะมันไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถเข้าใจเราได้ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆ INFP ทุกคนนะครับที่ต้องต่อสู้กับความโดดเดี่ยวภายในจิตใจของเรานะส่วนเพื่อนๆคนไหนมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้หัวข้อนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้ที่ข้างล่างเลยนะครับผมแล้วไว้เจอกันในคลิปหน้านะทุกคนบ๊ายบาย